สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เราไปทำเดินยิ้มกันก่อนดีกว่าค่ะ
เด็กๆนำนิ้วโป้งขึ้นมาค่ะ แล้วอีกข้างก็จะเป็นนิ้วก้อยแบบนี้นะคะ ทำสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะคะ ทำสลับกันไปมาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ กิจกรรมหนอนน้อย อุปกรณ์ ดินน้ำมัน แผ่นรองปั้น เด็กๆนำดินน้ำมันขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆ แบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถเลือกสีดินน้ำมันได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เมื่อปั้นเป็นก้อนกลมๆเสร็จเราก็จะนำมาต่อกันแบบนี้นะคะ ปั้นไปเรื่อยๆเลยค่ะเด็กๆ แล้วก็นำมาต่อกันเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ความยาวของหนอนตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะมาตกแต่งหน้าตาของหนอนกันนะคะ เมื่อเราตกแต่งหน้าตาเสร็จก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม รบกวนผู้ปกครองถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย